ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นแอปหาเงินนะครับ ซึ่งหาเงินได้จริงนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถคลิกใต้ลิงก์ได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แอปนี้นะครับจะเป็นการเล่นเกมนะครับ และเป็นการกดแบบนี้นะครับ กดเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ กดเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ ทุกคนสูงสุดคือหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ ทุกคนหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์นะครับ ทุกคนตัวนี้ก็เป็นการลุ้นรางวัลนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นการเช็คอินเกมนะครับเช็คเช็คอินเกมในแต่ละวันนะครับ สูงสุด สิบหก คะแนนนะครับ ตัวนี้นะครับตัวส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมนะครับ ได้ครั้งละ สาม แต้มนะครับ ได้ครั้งละ สาม คะแนนครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะครับ มันก็จะบวกขึ้น ห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ เป็นหีบสมบัตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูวิธีการแลกเงินกันเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ แอปนี้นะครับ สิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ แลก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แลก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ โดยวิธีการแลกนะครับ ก็จะกดแบบนี้ครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะแลกอัตโนมัตินะครับ ทุกคน แลกอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการถอนนะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะถอนเข้า paypal นะครับ จะถอนเข้า paypal นะครับ โดยใส่อีเมลและจำนวนเงินที่ต้องการถอนนะครับ ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ คือ ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ ในการถอนในแต่ละครั้งนะครับ ทุกคน พอดีว่าเน็ตช้านะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารับอีกนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม ผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมรับเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ เราก็กดคลิกไปเลยนะครับ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ ตอนนี้ผมได้ ห้า นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เมื่อผมได้ หก นะครับ ผมก็จะได้ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ตอนนี้ผมได้ ศูนย์จุดสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนดูนะครับ ถ้าผมถึงเมื่อไหร่นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสมัครกันเลยนะครับ วิธีการสมัครคือให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าแอปนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่มุมบนด้านซ้ายบนสุดนะครับ ซ้ายซ้ายบนสุดนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ ล็อกอินที่ เฟสบุ๊ค นะครับ ล็อกอินที่ เฟสบุ๊ค นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะได้รับนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ไปฟรีๆเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ไปฟรีๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ